<sighs> ทำอะไรดีครับทุกคนพอดีว่างมากตอนเนี้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคน อยู่ๆนะครับก็มีคนเสก ตัวละครใหม่มาให้พี่ นี่มันคริสเตียโนโรนัลโดนะครับไม่รู้ว่าพี่อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะฮะ โอ้โหโคตรเท่เลยนะครับแต่ว่าหน้ามันจะเอ๋อนิดนึงนะครับทุกคนนะ ก็ โอเคครับมาถึงอย่างแรกนะครับที่เราจะต้องทำนะฮะก็คือเราจะขอเปิดช่องว่างเลยดีกว่า โอเคตอนนี้เราก็เปิดช่องว่างเรียบร้อยแล้วนะครับ มาอัพตรงนี้ก่อนนะครับผมเรียบร้อยเป็นเลเวล6เรียบร้อย ด้วย skill หลักๆที่พี่จะแนะนำนะครับหนึ่งก็คือครับผมนะฮะเป็น skill ของ ฮายาโตะนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นแคลรี่นะฮะแล้วต่อมาก็เป็นโมโคนะครับเพราะว่าโมโคนะครับเป็น skill ที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆเลยนะใครที่ใช้เนี่ยรับรองว่าระบุตำแหน่งให้ทีมรู้ได้ เอาไว้แบบเล่นเฉพาะใครที่เป็นสายเงียบหรือว่าไม่อยากบอกเพื่อนนะฮะถ้าเกิดว่าเรายิงได้เนี่ยเราก็จะสามารถบอกทีมได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าใจกับ skill ที่มันมีกันเลยดีกว่านะครับ ฮัลโหลมานี่หน่อยมานี่หน่อย พร้อมยังพร้อมยัง
อ่ะฮะ
อ่ะ3 2 1 พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วโอ้
พร้อมนานหรือยังเนี่ย
นานแล้ว
ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นของ skill ของตัวใหม่นะครับผมโดย skill ของมันนะครับผมก็จะสร้างนะครับซึ่งเป็น barrier นะโดยคนอื่นนะครับจะไม่สามารถยิงทะลุเข้ามาได้นะครับ แต่กลับกันนะครับเราจะสามารถยิงทะลุออกไปได้ เนี่ยคือแม่งอย่างโกงเลยอะ ไหนลองสร้างดิ เห็นปะ นี่เห็นไหมคือเมื่อกี้คือผมยิงไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่ามันยิงออกมาทะลุได้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่คือ step แรกนะครับเอาละครับทุกคนก็สำหรับ step ที่2ของตัวละครนี้นะครับผมก็คือ ถ้าเกิดว่าเรานะฮะอยู่ในวงนะครับ แล้วเราวิ่งออกไปนะครับมันจะวิ่งเร็วมากนะครับผมวิ่งเร็วเกือบประมาณ 15% เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนเรานะครับผมนะเข้ามาในวงที่เราสร้างเนี่ย มันก็จะวิ่งเร็วแค่ 10% ประมาณว่าแบบเราจะวิ่งเร็วกว่าแค่ 5% เมื่อ barrier มันหมดนะฮะ เราก็จะกลับวิ่งตามปกตินะครับผม นี่ไง เฮ้ยเราเล่นมาตั้งนานเรายังไม่ได้ดูนี้เลยเฮ้ยเนี่ยเห็นชุดเป้าเนี่ยโรนัลโดเนี่ยเห็นเปล่า
ไอ้โง่เอาปืนมาจอเฮ้ยเชี่ยนอนร้อยไอ้เชี่ยเอ็มจี
เฮ้ยอย่าไปกลัวดิเฮ้ยแค่ MG เฉยๆบัดซบเอ้ย
ไอ้ นอนเอ็มจีถ้าไม่ ตานี่มันเจอตีตึงกว่าเดิมวะ
โอ้ยมันดึกมันต้องเจอตึงอยู่แล้วแหละ มาดิ
อุ้ยที่กระโดดยิงหัว เรียกประชิด
เดี๋ยวเก็บโชว์อย่าเก็บโชว์น้องน้องน้อง
มันกระโดดจ้องจ้องจ้อง
ไม่พูดเยอะครับเดี๋ยวเก็บโชว์ เอาเฮ้ยมัน
ว่าทำไมครับเก็บโชว์
ไอ้นี่มันแปลกๆไม่เข้าใจหรอกครับว่าแบบคือต่อให้ไงโอ้
เก็บโชว์ ผู้สาวทำไมนมใหญ่จังครับผู้สาว
<laughs> มึงก็ไปแซวเขาเนาะ แหน่สัตว์รอดแง่รอดง่ามแล้วมึงทำอะไรเขาเนี่ย
ทำอะไรก็ได้ผมไม่ได้เลยของทำมีเลย
<laughs> ไอ้ยัยนี่หนักแล้วเนี่ยหนักแล้วเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
skill ปากผมก็ดี skill เล่นผมก็ดีนะครับ
เออดูดีดู skill มึงโดยเฉพาะปากมึงอะ เฮ้ยมันดีแล้วมันเผ็ดแล้วมันเผ็ดแล้วมันเผ็ดแล้ว มาดิครับ เอาเลยเอาเลยเฮ้ยมันน็อกแล้วมันน็อกแล้ว โอ้ไม่มีใครซ้ำกูเลย
หลังก็มาสองนี่อ่ะ
เอา กูแตกไอ้มึงเข้าดิเกมนี้กูว่าโดนตบยับแน่เลย อย่านั่งดิ เอาวะเฮ้ยเฮ้ยโค้ดแม่งหัวคมชิบหาย เอาเฮ้ยเฮ้ยโค้ดแม่งโหดว่ะ โค้ดขึมโค้ดขึมเพื่อนไม่ชุบเพื่อนโค้ดขุมไอ้ทุย <laughs> ลิ้นกูพันละเฮ้ยมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในมันมีปืนรุ่นนะไป แม่งโค้ดขึมว่ะโค้ดขึมว่ะจะยิงนอนน้อยทั้งตีป่ะเนี่ยหัวไหมหัวไหม โอ้เรียบร้อยอะครับน้องน้อง
เดี๋ยวกูจะต่อยเหมือนไอ้เหี้ยหน้าขาวเลยดู
ต่อยกล้องวะต่อยกล้องวะ <laughs> เฮ้ยต้องโชว์ฉันหน่อย
เอากล้องมาดิกูต่อยกล้องพังเลย
เฮ้ยมันอยู่
โคตรเสียไงจอบโคตรไว
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เออเห็นมันอะขำตา
อาเจ็บนี่เรียบร้อย เอาเฮ้ยเอ้ยมันโดนระเบิดได้ไงอะ ลูกพี่ครับโอ้ลูกพี่ไม่เหลียวไม่แลผมเลยครับลูกพี่ ลูกพี่ ลูกพี่ ลูกพี่ครับ <laughs> กูปวดหัวกับโค้ชทีมนี้มา เคยได้ยินเป้าคำพูดมันจะเป็นการแรงผลักดันอะมันเป็นแรงผลักดันอะคำพูดอะ เอ้ยมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน กูจะเงียบก็ไม่ได้ แน่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันน็อกแล้วนะ เออ เออมาดิเห็นไหมบอกแล้วว่าคำพูดมันคือแรงผลักดัน เออมาดิ คุณหมอครับฝากชุบคนเจ็บหน่อย เอาเฮ้ย
พี่มาช่วยผมหน่อยพี่ พี่มาช่วยผมก่อนพี่กลับมาช่วยผมก่อน
กูชุบไม่ได้
ชุบได้
กูบอกว่ากูชุบไม่ได้ไอ้เหี้ยถ้ามันชุบมันก็ชุบกันอีก
ให้มันชุบกันไปพี่เอามาชุบผมยังไงก็ชนะ
<laughs> เฮ้ยเกมสองไงดีวะเราคือเราเอาตัวรับมาเนี่ย สิ่งที่มึงไม่อยากเจอมันก็เจออยู่ไอ้นอนน้อยมึงเห็นเปล่า
หนูนอนมันอุ้ยบอกแล้วนะหนูมันลงไปนอน
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเฮ้ยเข้ามา
หัวแตกหนึ่งเขาควายแตก
เบลอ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 
เขาควายแตกหนึ่งเขาควาย
ตลาดมาขวาเบื้องบนแตกโอเคเอาตูดไป
เอาไปกี่
โอ้
ลืมอย่าเรียกว่าเขา
ย
อย่าเรียกว่าเขาเขากี่
ตูด ระเบิดตูดระเบิดตูดระเบิด
เรียกว่าเขาควายแทนเรียกแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง
ไปแล้วครับวิ่งอย่างเร็วแล้วกรูจะกรูจะกรู จะกรูจะกรู
เธอ
อะไรครับ
เดี๋ยวเขามานะ
โอ้นอนน้อยแตก แก่จนจะตายแล้วมึงยังเปิดไป เฮ้ยมึงเปิดไปดิเฮ้ย
เหี้ย
เป็นอะไรมึงจะขำทำไม
ไอ้เหี้ยเพชรแกจะตายเลยเหี้ย ตลก
มันก็แก่จริงไม่ได้
มาคำนี้แหละ
มึงดูดิหัวงอกเต็มหัวมันเลย
กูก็ว่า
เอาเฮ้ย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 สองตัวสองตัว
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่สองนะพี่
สองสอง
สามสี่ตัวแหละ
กูก็ไม่รู้นะไอ้เพชรมันจะประหยัดตังค์ไปไหนแม่งจะไปซื้อปืน
อุ้ยเอ็มสองเนี่ยตรงกู เอ็มไม่ตัดตัวเพชรเพชรเพชรมันนี่เพชรไอ้ชุบกูหน่อย
เพชร
เพชรมึงชุบกูเลยบอ
มึงซ้ำก่อนเหรอ เอามึงบ้าป่ะเนี่ย
ไอ้สัส ชี้เพชรมึงค้ามาอีกนิดดิ เพชรมึงชุบกูไป
เอาเฮ้ยมึงชุบดิเฮ้ย
เพชรมึงเล่นกูควายเนี่ยเหี้ย
ไอ้เพชรแม่งแบบไส้แล้วไม่อยากชุบเลย
เหี้ยเพชรจะมาไอ้มึงแพ้แล้วนะอยู่คุย
เอา
ถ้าแพ้พ่อมึงตาย
สายเข้าสายเข้าไปแล้ว โอ้ไอ้เพชรแม่งไอ้เหี้ยประมาทว่ะโอ้
ตาย ไม่ได้กับพ่อมึงอะ
กู <laughs> มึงใจเย็นดิ แม่งหัวร้อนเราอย่าเพิ่งหัวร้อนดิอย่าเพิ่งหัวร้อนดิ
เนี่ยหัวกูมึงกินไปเลยเนี่ยเหี้ยตากลงเต็มเลย ต้องคือเป็นเน็ตทั้งเกม พี่จำหนักพี่จำหนัก พันยาพี่จำ พี่มันอยู่ไอ้บอยอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้ยเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเพชรพรุ่งนี้มึงเจอกูสักไปเรียนแป๊บเนี้ย
<laughs> กูเรียนแป๊บ โอ้ยเหี้ย
เปิดส
เรียนจะไม่จบเอง
ให้พรุ่งนี้พี่เปิด stream ตอน5 โมง ให้เพชรเขามาเล่นด้วย
แม่งเปิดตั้งแต่5 โมงกูไม่ตายพอดีเหรอ
ใช่เปิด stream ตั้งแต่5 โมงพี่ยังไม่ต้อง stream ไง
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว เอ้ยตัวนึงอยู่นู่นเฮ้ยตัวนึงอยู่นู่น นู่นนู่นอ่ะอ๋อ มาตอนไหนครับโอ้โห
เอ้าดูผมเหรอครับ
โรนัลโดนะครับบอกว่าโคตรโกงนะครับถ้าคนที่ใช้เป็นเนี่ยมันอาจจะโกงใครที่ใช้ไม่เป็นแม่งโคตรกากอ่ะถามจริง คือแบบโคตรกากเลยอ่ะ
คนที่ซื้อมา คนที่ซื้อมาแล้วเล่นไม่เป็นนะครับไปตายเถอะไอ้ควาย
เอ้ยเขาอาจจะเอา
ตัดหาได้คำเดียวครับ
มันบาง
หาได้คำเดียวครับ
มึงฟังกูบางทีมันอาจจะอยากจะ สะสมก็ได้มันอยากจะสะสมก็เฉยก็ได้
สะสมตัวละครแล้วก็เล่นโง่นะ
ใช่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  แต่ว่าหนึ่งในนั้นไม่ใช่กูแน่นอน
นั่นแหละ พวกโง่ ไม่ใช่กูแน่นอน
ไม่ใช่กูแน่นอนครับหนึ่งในนั้นครับ
รู้ไหมที่ผมด่าให้ใครเนี่ย
อาจารย์
รู้ไหมพี่ อันนี้ผมด่าให้ใครพี่รู้ไหม
เรียบร้อย
พี่อยากรู้ไหมที่ผมด่าให้ใคร
หน้ากูหนึ่งคนเนี่ย เอาหัวขาดเอ้ย แตกแล้วโหลแตกแล้วโหล ฮัลโหลครับมีคนเจ็บคนหมอเข้าดิ สวยครับสวย โอ้โห ผมบอกเลยว่ามันก๊อตโนหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้สัตว์
กู12 ดาว
กู11 ดาว
ก็9 คิวอะครับนอน
กู4 คิวเอง ห่างมึงไป5 คิว กากบ้าน